สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ปูนิ่มจะพาท่านผู้ชมมากินหมูกระทะนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะหมูกระทะ ฟินๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือชุดละ200นะคะท่านผู้ชมร้านนี้ปูนิ่มเคยพามากินแล้วชื่อว่าร้านคุณต้นเนื้อย่างเกาหลีอยู่ที่อุดรธานีนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้ปูนิ่มอยากกินแล้วก็เลยมากินอีกพอดีใกล้บ้านปูนิ่มและอยากกินพอดี นี่นะคะผักนะคะท่านผู้ชมชุดนี้เป็นชุดรวมนะคะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราเอาขึ้น เอามันหมูขึ้นก่อนเลยนะท่านผู้ชมนี่ ทำตกน้ำด้วยนะคะท่านผู้ชม <laughs> มันหมูของเราแต่ใกล้จะได้ที่แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ โอ้ย เลือกก่อนเลือกก่อน นี่เอาขึ้นย่างเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอากุ้งลงมาต้มด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ กุ้งแม่น้ำซะด้วย เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ผักด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ จะได้น่าทาน อร่อยอร่อยเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะท่านผู้ชมสุกแล้วเหลืองน่าทานมากเลย มีไข่ด้วยนะท่านผู้ชม เขามีให้อยู่แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชม เรามากินกันเลยนะคะ หมูกระทะของเราสุกแล้ว ย่างก็จะสุกดี หมูชิ้นใหญ่เลยนี่จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ เป่านิดนึง ว้าว อร่อยสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ร้านนี้คือทีเด็ดคือน้ำจิ้มเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมกุ้งนะคะท่านผู้ชม นี่ ตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าน่าทานมากเลยนะคะ สดด้วยนี่รสชาติคือหวานมากเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องสดมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ผักสดๆเลย ปูนิ่มชอบกินผักสดๆนะคะท่านผู้ชม กะหล่ำสดๆ อร่อยมากเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าของของเขาคือสดมากแล้วก็สะอาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ สะอาดด้วย แล้วก็เหมือนแบบวันต่อวันเลยนะคะท่านผู้ชม อร่อยจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าฟินมากค่ะ ยังไม่อิ่มนะคะท่านผู้ชม ปูนิ่มจะย่างต่อกินต่ออยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ก็คงจะไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะท่านผู้ชม ยังไง EP นี้ปูนิ่มก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ ปูนิ่มขอ enjoy กับหมูกระทะปูนิ่มก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ